ท่องเที่ยวยุโรปสบายๆ ไปกับ Quality Express Tour อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน และอีกหลายเมืองในยุโรป ปรึกษาการเดินทางได้ที่ 02 355 5555 หรือ Call Center 1606 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วโลกไปกับ Quality Express Tour
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการจำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกในหลากหลายบรรยากาศทั้งในประเทศและต่างประเทศในรูปแบบที่กระชับนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่จะนำเสนอท่านผู้ชมมากมาย อย่าลืมครับ ในช่วงนี้ฤดูท่องเที่ยวจะเดินทางท่องเที่ยว ยุโรป อเมริกา เอเชีย หรือไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะครับ ไปกับ Quality Express Tour ทัวร์ดีเด่นแห่งปีนะครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรที่จะนำเสนอนะครับ ติดตามชมในช่วงต่อไปนะครับ
เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์ บริการนำเที่ยวแบบครบวงจร โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฤดูท่องเที่ยวนี้ บินลัดฟ้าพาล่องทะเลใต้ ดับร้อน ดำน้ำดูปะการัง ภูเก็ต พังงา เกาะพีพี เกาะสิมิลัน หมู่เกาะห้อง ท่องทะเลกระบี่ ชมทะเลแหวก พายเรือคายัก โปรแกรมพิเศษ มหัศจรรย์แห่งผืนป่า นั่งเรือพาย ชมแมงกระพรุนน้ำจืด เขาค้อ หนองแม่นา ราคาเริ่มต้นเพียง 4,200 บาท จองด่วนวันนี้กับแตงโมทัวร์ เที่ยวพม่า ราคาเริ่มต้นที่ 13,500 บาท เที่ยวเวียดนาม ราคาเริ่มต้นเพียง 14,500 บาท เที่ยวสิงคโปร์ ราคาเริ่มต้นเพียง 16,500 บาท เที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ราคาเริ่มต้นเพียง 17,500 บาท เที่ยวบรูไนฟิลิปปินส์ ราคาเริ่มต้นเพียง 31,500 บาท เที่ยวไต้หวัน ราคาเริ่มต้น 32,500 บาท ปรึกษาการเดินทางได้ที่ โทร 02 277 0000 เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์
รายการจำปีสีลมพาเที่ยว และบริษัทแตงโมทัวร์ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อเป็นข้อมูลในการเตรียมตัวเดินทาง พาลูกหลานและครอบครัวมาเที่ยวในช่วงปิดภาคเรียนนี้ครับ เพราะในช่วงนี้ฤดูท่องเที่ยวเกาหลีใต้ อากาศกำลังเย็นสบาย อุณหภูมิอยู่ประมาณ 10-19 องศาเท่านั้นเองครับ และนอกจากนี้ก็เดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยากอีกด้วยครับ ด้วยความที่ประเทศเกาหลีใต้นั้นมีความงามทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนประเทศอื่นในเอเชีย จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งครับ ในวันนี้รายการจำปีสีลมพาเที่ยว จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่สุดโรแมนติก ที่คอซีรีส์ทุกคนต้องมาเยือนสักครั้งในชีวิต นั่นก็คือเกาะนามิ เกาะสวรรค์แห่งความโรแมนติกครับ เกาะนามิเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเกาหลีใต้ อยู่ห่างจากกรุงโซลไปเพียง 63 กิโลเมตรครับ ตัวเกาะมีรูปร่างเหมือนใบไม้ที่ลอยอยู่กลางน้ำ ได้รับความโด่งดังจากซีรีส์เรื่อง เพลงรักในสายลมหนาว ซึ่งใช้เกาะนามิเป็นสถานที่ถ่ายทำครับ บนเกาะจึงมีรูปปั้นของเบยองจุนและแซงจีอู พระเอกนางเอกจากเรื่องนี้กำลังยืนคู่กันท่ามกลางหมู่ไม้ ต่อมากลายเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ เกาะนามิเป็นเกาะที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในการใช้เวลาว่างเพื่อพักผ่อนของครอบครัว รวมถึงคู่หนุ่มสาวชาวเกาหลีก็นิยมใช้สถานที่นี้ในการออกเดทกันครับ เพราะเกาะนามิเป็นเกาะที่มีบรรยากาศที่โรแมนติก ออกห่างจากกรุงโซลเพียง1 ชั่วโมงครึ่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจะมีเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้ต่างๆทั่วทั้งเกาะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสีเหลืองอย่างสวยงามครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นคู่รักหลายสิบคู่ เดินจับมือพร้อมกับชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติได้ทั่วๆไปครับ
วันนี้ได้มาเกาหลีครั้งแรกกับคุณแม่นะคะ ก็ คุณแม่มีความรู้สึกยังไงคะ
คุณแม่ก็มีความสุขนะคะคุณลูกที่คุณแม่ได้มาเกาหลีเป็นครั้งแรกก็มีความสุขแล้วมากับทัวร์นี้ก็บริการดีมากประทับใจมากค่ะ การบริการก็เยี่ยมยอดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทัวร์บริการดีมากค่ะ นั่งเครื่องก็สบายค่ะ แล้วก็มาที่เกาะนามิสวยมากค่ะ แล้วก็หนาว
คุณผู้ชมก็ได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากสนใจเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ ปรึกษาหรือจองทริปการเดินทางได้ที่แตงโมทัวร์ หมายเลขโทรศัพท์ 02 277 0000 และในช่วงนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษต้อนรับฤดูท่องเที่ยวครับ
ท่านผู้ชมครับ รายการจำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกในช่วงต่อไป จะให้ท่านได้พบกับข่าวเด็ดกับจำปีสีลม จากนั้นบริษัทควอเรียเพรสทัวร์ทัวร์ดีเด่นแห่งปีก็จะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ จะเป็นที่ใดนั้นติดตามชมในช่วงต่อไปนะครับ
นาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับเป็นสนามกอล์ฟและรีสอร์ทระดับ 5 ดาว คุณอภิรักษ์ วิชินโรจน์จรัส ตั้งใจให้เป็นสนามคุณภาพระดับสูง ประดับวงการกอล์ฟเมืองไทย ได้มาตรฐานทั้ง 27 หลุม ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา ทั้งสวยงามและท้าทาย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องประชุม อาหารอร่อย เดินทางสะดวก รับรองความรื่นรมย์ทุกรูปแบบที่นาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์ บริการนำเที่ยวแบบครบวงจร โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฤดูท่องเที่ยวนี้ บินลัดฟ้าพาล่องทะเลใต้ ดับร้อน ดำน้ำ ดูปะการัง ภูเก็ต พังงา เกาะพีพี เกาะสิมิลัน หมู่เกาะห้อง ท่องทะเลกระบี่ ชมทะเลแหวก พายเรือคายัก โปรแกรมพิเศษ มหัศจรรย์แห่งผืนป่า นั่งเรือพาย ชมแมงกระพรุนน้ำจืด เขาค้อ หนองแม่นา ราคาเริ่มต้นเพียง 4,200 บาท ปรึกษาการเดินทางได้ที่ โทร 02 277 0000 เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์
เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ Quality Express Tour
ผมคิดว่าวันนี้เราได้แสดงวิสัยทัศน์นะครับในหลาย ๆ เรื่องผมคิดว่าถึงช่วงนี้แอตตาจะครบ 50 ปีแล้ว ผมคิดว่าเราก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากๆนะถึงแอตตาถึงเวลาที่จะต้อง move ค่อนข้างเยอะนะเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ส่วน ก็จะเห็นนะครับว่าในแนววิสัยทัศน์เนี่ยเราจะมีคณะวิชาการนะครับ ซึ่งแอตตาไม่เคยมีคณะวิชาการมาเลย ที่ปรึกษานะครับเป็นด็อกเตอร์ถึง 3 ท่าน แล้วผมก็จะหาเพิ่มเติมนะเพื่อว่าแอตตาของเราเนี่ยจะมีตัวเลขหรือมีข้อมูลนะครับที่เป็นเชิงวิชาการมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเราพูดลอยๆนะว่าเรามีตัวเลขขนาดนู้นขนาดนี้ หรือในการวิจัยวิเคราะห์ก็ตามว่าตลาดนั้นอาจจะมีปัญหาอย่างไรบ้าง เราจะให้วิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์สามารถตอบได้นะครับจับต้องได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ น่าเชื่อถือให้กับทุกๆรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวตรงนี้ผมคิดว่าแอตตาจะลงมือทำทันทีในสิ่งนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าช่วงนี้นะตลาดของ inbound เนี่ยค่อนข้างดีนะครับตอนนี้มีอยู่แค่ 3 ตลาดเท่านั้นเองที่ยังติดลบอยู่ ก็คือมีตลาดฝรั่งเศสนะครับ ตลาดรัสเซีย แล้วก็ตลาดอเมริกา แต่ผมคิดว่าอเมริกาเนี่ยคงอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมคิดว่าในส่วนที่จะลงไปแก้ไขก็คือตลาดยุโรปนะครับที่ตอนนี้ เริ่มกลับมาดีขึ้น มีเฉพาะตลาดฝรั่งเศสเท่านั้นเองที่ยังติดลบอยู่นะครับตรงนี้ผมก็จะลงไปแก้ไขนะครับจะดูว่าจะทำอย่างไรได้บ้างด้วยวิธีการใดอะไรยังไง แต่แนวนโยบายของคณะกรรมการชุดใหม่นะครับเราจะไปปักธงนะครับที่ ITB นะแล้วก็ที่ WTM ด้วยนะครับก็อาจจะมีบูธของแอตตาอยู่ที่นั่น แล้วก็จะไปขยาย network ให้กว้างขึ้นนะครับส่วนวิธีการทำเนี่ยคงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับคงต้องมีการมาปรับ กลยุทธ์แล้วก็วิธีนะครับอย่างน้อยเนี่ยในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ในเรื่องของ outbound นะมาเป็นเวลาหลายปี ในเรื่องของ connection ในเรื่องของ NTO นะครับในเรื่องของสมาคมต่างๆ ในระหว่างประเทศเนี่ยก็น่าจะทำ connection ตรงนั้นได้ สามารถที่จะหาตลาดมาเพิ่มเติมให้กับแอตตาได้นะครับและส่วนไหนที่คิดว่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ในเรื่องของรูปแบบตลาดหรือเชิงการค้าตรงนั้นก็จะเข้าไปดูทันที และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะลงไปดูแลอย่างรวดเร็วนะครับก็คือช่วงนี้ตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็จะมีปัญหา Don't and Do in Thailand เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการ บอยคอตซึ่งกันและกันหรือว่าไม่ยอมรับซึ่งกันและกันตรงนั้นผมก็จะเข้าไปดูเพราะว่าตลาดของแอตตาเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ซึ่งแล้วก็เป็นตลาดของประเทศไทยด้วยนะตรงนั้นก็จะไปลงดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และเราจะได้มีทัวร์คุณภาพ แล้วก็ไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกับนักท่องเที่ยวนะฮะเราในฐานะเจ้าบ้านก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้มันเป็นรูปธรรมนะฮะไม่ใช่ประกาศว่า don't and do นะแต่ไม่รู้จะทำอะไรตรงนี้ผมคิดว่าต้องลงรายละเอียดกันพอสมควรนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะฮะในฐานะที่ทำงานอยู่ที่แอตตามา 4 ปีนะครับผมคิดว่ามีหลาย ๆ ส่วนที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของกฎระเบียบนะครับของแอตตาเองนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับในแต่ละส่วนเนี่ยว่าจะทำอย่างไรได้นะครับ
ท่องเที่ยวยุโรปสบายๆ ไปกับ Quality Express Tour อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน และอีกหลายเมืองในยุโรป ปรึกษาการเดินทางได้ที่ 02 355 5555 หรือ call center 1606 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วโลกไปกับ Quality Express Tour
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการจำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกจะพาท่านผู้ชมร่วมเดินทางไปที่กรุงปีนังประเทศมาเลเซียจะมีอะไร ที่สำคัญในการเดินทางครั้งนี้ ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ
สมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว หรือ สททท. ร่วมกับ International Association for Human Values ประจำประเทศไทย หรือ IAHV นำคณะสื่อมวลชนเดินทางไปที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย เพื่อร่วมงานโยคะโลก 10,000 Smiles Yoga and Charity Bazaar ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ครับ
ครับสวัสดีครับผู้ชมครับ ผมสุเทพอารมณ์รักนะครับนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย วันนี้นะครับเราก็จะมีการเตรียมพร้อมในการเดินทางที่เราจะไปร่วม การเดินทางสู่ประเทศไทยสู่เมืองในกลุ่มอาเซียนนะครับก็คือประเทศมาเลเซียนะครับครั้งนี้เราจะไปที่เกาะปีนังนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน สมาคมด้าน ก็เรียกว่าสมาคม IAHV นะครับผมนะครับใน IAHV ที่ประเทศปีนังนะครับสำหรับเรื่องการเดินทางครั้งนี้เราจะมีงานหน้าที่ในเรื่องของการไปส่งเสริม ปีท่องเที่ยววิถีไทยในปี 2015 เนี่ยครับซึ่งเราจะไป ปีนังจะมีงานใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราต้องถามทางคุณนุกูลนะครับคุณนุกูลซึ่งเป็นนายกสมาคมเดี๋ยวเชิญคุณนุกูลแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนุกูลแซ่ลีนะครับเป็นนายกสมาคมระหว่างประเทศเพื่อคุณค่าของมนุษย์นะครับคือรอบนี้นะครับเราได้นำคณะเดินทางไปที่ปีนังเพื่อไปร่วมงานโยคะนะครับ ระดับถือว่าเป็นระดับประเทศนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือผ่านโยคะกิจกรรมของโยคะเพื่อส่งความสุขให้กับ มวลชนแล้วก็สร้างสันติภาพให้กับโลกนะครับโดยมีเป้าหมาย ในการเผยแพร่เรื่องของโยคะไปสู่สันติภาพนะครับแล้วก็ ทีมงานของประเทศไทยเราก็ได้ ไปรอบนี้ก็เพื่อที่จะไปศึกษาเรียนรู้ ในด้านของการจัดงานระดับใหญ่ นะครับระดับโลกของทางสมาชิกทางมาเลนะครับเพื่อ นำเข้ามาปรับปรุงแล้วก็จะมาจัดที่ในเมืองไทยของเราด้วยในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
หลังจากที่เดินทางมาถึงรัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย คุณสุเทพ อารมณ์รัก และสมาคมระหว่างประเทศเพื่อคุณค่าของมนุษย์ ได้เข้าพบท่านกงสุลใหญ่ประจำรัฐปีนัง ท่านเอกจิต ไกรวิเชียรครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ดิฉันเอกจิตไกรวิเชียรก็เป็นกงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง ก็มารับหน้าที่เมื่อประมาณสักเดือนเศษๆเนี่ยนะคะ ก็รู้สึก ยินดีที่ได้ต้อนรับของทางคณะ ที่ จะพยายามเขาเรียกว่าพยายามจะส่งเสริมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ที่ นอกจากเป็นการท่องเที่ยวทั่วไปแล้วได้ทราบข่าวว่าก็จะมี เป็น เหมือนอะไรฮะทำประโยชน์สาธารณประโยชน์ให้กับทางท้องถิ่นด้วยนะคะคือทางเมืองไทยเราได้เป็นที่น่ายินดีว่าจะจัดที่งานโยคะโลกนะคะในเดือนมิถุนาปีนี้ฮะซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีคือในส่วนการท่องเที่ยวของไทยกับมาเลเซียเนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันว่าประเทศไทยในสายตาของคนมาเลเซียก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหม่หรือเป็นที่แปลกคือหมายถึงว่าเรามีความคุ้นเคยกันมากจากการที่มีชายแดนติดต่อกัน คืออันนี้ถ้าไม่นับถึงนักท่องเที่ยวจีนแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยคือเป็นอันดับ2ที่เข้าไปคือก่อนสมัยก่อนที่การท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นมาเลเซียที่อันดับหนึ่งเลยนะก็คิดว่าโครงการอย่างเช่นเนี่ยที่จะจัดโยคะโลกในเดือนมิถุนาเนี่ย ก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราได้มาก คือได้ทราบว่านอกจากเราจะเอานักท่องเที่ยวจากมาเลเซียหรือโดยเฉพาะจากปีนังเองที่จะมีการที่ทางคณะที่มาเนี่ยจะมาร่วมงานของเขา2 วันนี้นะก็ได้ทราบว่าจะเป็นจากทั่วโลกเลย จากสมาคมระหว่างประเทศเพื่อคุณค่าของมนุษย์ ก็ในฐานะที่ดูแลที่เนี่ยนะคะมีอะไรที่ทางสถานกงสุลใหญ่ที่จะช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้ได้เนี่ยทางนี้ก็พร้อมนะคะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการจำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกพาท่านผู้ชมร่วมเดินทางมาที่ปีนังประเทศมาเลเซีย มาร่วมกิจกรรมในงานโยคะโลกในบรรยากาศเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ด้านหลังของที่จำปีสีลมยืนอยู่นี้ ก็มีผู้มาร่วมกิจกรรมประมาณ 10,000 คน หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า 10,000 Smile Yoga นะครับ วันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปชมด้วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนุกูลแซ่ลีนะครับเป็นนายกสมาคมระหว่างประเทศ เพื่อคุณค่าของมนุษย์ประจำประเทศไทยนะครับครับกิจกรรมครั้งนี้ที่เราทำในที่ปีนังนอกจากช่วงเช้านี้นะครับมีการนำสมาชิกทำโยคะแล้วเดี๋ยวระหว่างช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมีบูธ ในการ เดินชมนะครับเขาจะมีสินค้าต่างๆของในมาเลนะครับเขาก็จะมีบูธตั้งอยู่ ในซุ้มนะฮะที่เราสามารถที่จะไปเดินชมได้นะครับถึงช่วงเย็นเราก็จะมีการฟังพระธรรม นะครับฟังพระธรรมของท่านศรีศรีราวีชังกาซึ่งท่านเป็นนักบุญนะครับ เป็นผู้นำจิตวิญญาณทางอินเดียนะครับตอนเย็นนี้ท่านก็จะได้มาให้โอวาทนะครับได้มา ถือว่าได้มาเทศให้พวกเราได้ฟังพระธรรมกันนะครับก็กิจกรรมนี้ในมาเลเนื่องจาก เขามีเวลาที่จำกัดนะครับแล้วก็เขาได้จัดแค่วันเดียว นะครับแต่ที่เมืองไทยวันที่ 21 มิถุนายนนี้เราจะมีเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ 20 21 นะครับแล้วก็เรายังมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องก็คือ นะครับนำผู้ที่เข้าร่วมงาน ทัวร์ในบ้านเราด้วยนะครับแล้วก็บวกกับการทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างที่ออกทัวร์นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I would say the younger generation today is very intelligent. They are much more matured at a very young age than the previous generation. But they lack direction. They lack role models. So I would tell them, you have a lot of energy and you are going to own this world tomorrow. How do you like the world to be? Envision it.
You imagine what type of world you want, society you want. Set higher goals for yourself and for the country and work towards it. I tell you, you have enormous power and you will succeed for it. Don't just think in a narrow mindset of me, mine, and what benefit I'll get. We and ours. The me, mine should turn into we and ours. If this expansion happens in the mind, youngsters will do too good. <laughs> Okay? 谢谢。
ท่านผู้ชมครับ รายการจำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกก็ได้พาท่านผู้ชมร่วมเดินทางมาท่องเที่ยวในหลากหลายบรรยากาศผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะนำเสนอแต่เวลาได้หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมครับ ฤดูนี้เป็นฤดูท่องเที่ยวจะไปท่องเที่ยวอเมริกายุโรปเอเชียหรืออีกหลายๆประเทศอย่างเช่น ญี่ปุ่น โครเอเชีย มอนเตเนโกร อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสนะครับก็มีหลายโปรแกรมให้ท่านเลือกเดินทางในราคาสุดประหยัดนะครับ เดินทางสบายไปกับ Quality Express Tour ทัวร์ดีเด่นแห่งปีวันนี้จำปีสีลมพาเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
นาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับเป็นสนามกอล์ฟและรีสอร์ทระดับ 5 ดาว คุณอภิรักษ์ วิชินโรจน์จรัสตั้งใจให้เป็นสนามคุณภาพระดับสูง ประดับวงการกอล์ฟเมืองไทย ได้มาตรฐานทั้ง 27 หลุม ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา ทั้งสวยงามและท้าทาย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องประชุม อาหารอร่อย เดินทางสะดวก รับรองความรื่นรมย์ทุกรูปแบบที่นาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ
คิดว่าคงเหมือนไทยคือมาเลเซียคงเหมือนสิงคโปร์เหมือนอะไรคือเรียกว่าเป็นประเทศเขาเรียกว่าสมาชิกแรกๆนะพี่ก่อตั้งหนแรกเนี่ยคิดว่าความพร้อมของเขาเนี่ยคงพร้อมอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าแต่มีใครยังพูดว่าของเราเนี่ยดูตื่นตัวมากเราบอกในแง่ที่เราให้ความรู้กับประชาชนเราโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนอะไรคือ อันนี้ขอเรียนนิดนึงว่าที่มา 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาสนใจเรื่องนี้มากแล้วเขาก็ยังอยากจะเข้าไปดูของเราว่าเอ๊ะเราทำยังไงที่สร้างความที่อะไรความตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องอาเซียน เพราะเรียนให้เขาฟังว่าเนี่ยเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านสุรินทร์พิศสุวรรณมาซึ่งในฐานะที่ท่านเคยเป็นเลขาธิการอาเซียนมาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการรวมตัวของอาเซียนการเตรียมความพร้อม ซึ่งเขาก็ปลื้มมากพอฟังแล้วเขาบอกว่าอีกหน่อยเขาอยากจะเชิญท่านสุรินทร์มาเพราะว่าในส่วนเขาเองโดยเฉพาะที่ปีนังนะเขาพูดบอกว่า หรือมาเลเซียเองเนี่ยดูเขาเหมือนไม่ค่อยตื่นตัวทางนี้เท่าไหร่แต่พูดถึงว่าทางด้านเทคนิคเช่น การกฎระเบียบศุลกากรอะไรการเตรียมความพร้อมอะไรอย่างนั้นใช่แต่หมายถึงว่าในการเขาเรียกว่าสร้างความตระหนักให้ในส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยเห็นเขาว่าของเราเนี่ยดูตื่นตัวมากเขาอยากจะเรียนรู้จากเรา